เรื่องนี้จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องระหว่างคดีเนี่ยโรงแรมรีสอร์ทต่างๆที่ถูกดำเนินการอยู่ แต่โครงการนี้ถ้ามันสำเร็จมันถูกกันออกคดีความที่เป็นอยู่มันจากผิดและติดคุกดำเนินคดีมันกลับหน้ามือไปหลังมือกลับเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่าวันนี้ทับลานกลับแก้ไขเปิดเฉือนออกไปให้สปก.ดูแลแล้วสปก.ปัจจุบันนี้เราเห็นแนวทางของสปก.อยู่แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนมือได้ ขอพูดด้วยความอึดอัดใจหน่อยแล้วกันจริงๆแล้วเคยพูดมาหลายครั้งแล้วเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องระหว่างคดีเนี่ยโรงแรมรีสอร์ทต่างๆที่ถูกดำเนินการอยู่มันก็มีกลุ่มการเมืองกลุ่มทุนกลุ่มที่วางโครงตัวนี้ไว้เนี่ยเพื่อที่จะกัน 260,000 ออกแล้วมีการเจรจากับผู้ต้องหาที่ถูกจับดำเนินคดี400รายการก็มีบางโรงแรมบางส่วนรีสอร์ทบางส่วนเนี่ยมีการใช้เงินเป็นเงินเทาเนี่ยซื้อจากเดิมเนี่ยสมมติว่าเขาทำแล้วก็ขาย50ล้าน100ล้าน70ล้านแต่ว่าเขาถูกคดีเขารู้อยู่แล้วว่ามันจบแบบไหนคือศาลสั่งรื้ออยู่แล้วแต่โครงการนี้ถ้ามันสำเร็จมันถูกกันออกคดีความที่เป็นอยู่มันกลับกระบาดนะจากผิดและติดคุกดำเนินคดีต้องโดนติดคุกเนี่ยมันกลับหน้ามือไปหลังมือกลับเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็หน่วยงานองค์กรหนึ่งก็มาดูแลแล้วมีการจัดสรรกันใหม่แต่ว่าวันนี้ทับลานกลับแก้ไขเปิดเฉือนออกไปให้สปก.ดูแลแล้วสปก.ปัจจุบันนี้เราเห็นแนวทางของสปก.อยู่แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนมือได้ถ่ายโอนได้ต้องการเป็นสปก.ใบแข็งเพื่อจะเปลี่ยนเป็นโฉนดสปก.ให้กลุ่มทุนจับกลุ่มทุนทุกคนมาจับมือกันลงทุนได้อะไรเดียมันผิดแนวทางหรือเปล่าอ้าวแล้วทำไมกรมอุทยานเพิ่งมาคัดค้านถูกไหมกรมอุทยานโดยคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเนี่ยคัดค้านมาโดยตลอดนะครับคัดค้านไม่เห็นด้วยมาตลอดเพราะคณะกรรมการก็มีองค์กรอิสระมีฝ่ายกฎหมายเนี่ยคือมติเนี่ยมีความเห็นเราคัดค้านแต่ที่เรามาพูดถึงวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีการลักหลับหรือไม่ผมอันนี้ผมด้วยความเห็นผมเองส่วนตัวนะสคทชเนี่ยสำนักงานนโยบายการจัดการที่ดินแห่งชาติที่ออกมาเป็นระเบียบตัวใหม่เขียนกฎหมายเดิมเนี่ยคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเนี่ยมีมติใดก็ถือว่ามตินั้นเนี่ยจบสิ้นโดยที่คัดค้านไม่ได้แต่เมื่อขอสคทชมามีร่างพรบมาเนี่ยเขียนร่างพรบและอำนาจของกฎหมายเนี่ยสามารถใช้คุมกับคณะกรรมการชุดนี้หมายความว่าถ้ากรรมการชุดนั้นมีความเห็นชอบอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วถือว่ากรรมการชุดนี้ต้องเห็นชอบตามหรือจะคัดค้านก็ไม่มีผล
ว่าไม่ควรที่จะเอาทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยมารวมกันเหมาเข่งแล้วก็ประกาศเพิกถอนพื้นที่ไปเป็นข้อกังวลด้านนี้ข้อกังวลตัวนี้มันจะส่งผลยังไงกับพื้นที่อนุรักษ์อื่นๆก็ต้องยอมรับว่าณวันนี้นะครับมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ป่ารวมๆแล้วเกือบ4 ล้านไร่ซึ่งประชาชนเหล่านี้หลายๆกลุ่มคนก็อยู่มาก่อนการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติก่อนประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งณวันนี้เรามีมาตรา 64 ของพรบอุทยานแห่งชาติมาตรา 121 ของพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าในการแก้ปัญหาชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้อยู่ว่าก็เป็นห่วงว่าถ้าเรื่องของการเพิกถอนพื้นที่แล้วก็ออกเอกสารสิทธิ์หรือว่าออกสปก.ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้มันก็อาจจะเป็นโมเดลหรือว่ามันอาจจะเป็นโดมิโนตัวหนึ่งที่จะทำให้พื้นที่อนุรักษ์อื่นที่เขาพยายามหาแนวทางจัดการร่วมกับชุมชนมันพังลงแล้วก็จะเอามาตรการเดียวกับที่ทับลานเนี่ยมาใช้อันนี้เป็นข้อกังวลแล้วเราก็จะกลายมาเป็นประเทศที่สูญเสียป่าในช่วงเวลาเดียวนะครับสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับถ้าเราปล่อยให้กระบวนการมันเป็นอย่างนั้น